ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ขอยอม วันนี้ขอยอมแพ้ครับสี่สี่สี่สิบหกได้ทีหนึ่งเพื่อนๆ
ยังไม่อยากรีบมองขึ้นเท่าไหร่เนาะแต่ว่านั่นแหละ
แต่อย่าหนักนะ
เบาๆนะ
อย่าหนักนะครับ อย่าหนัก อย่าหนัก อย่าหนักจะเออเด้งมาหน่อยลูก เด้งมาหน่อยเด้งมาหน่อย
เด้งมาแล้วเพื่อนเด้งมาแล้วครับ
เด้งหน่อย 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 เพื่อนสี่เก้านะ เพื่อนๆมีใครกดมาปะเด้งมาห้าร้อยจุดแล้วนะเพื่อน เข้าโซนนะเพื่อนๆ อีกรอบนึงนะครับสี่สองสี่ห้า
อีกหนึ่งรอบนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับโอ้ยแค่หลุดว่ะหลุดหลุดหลุด
หลุดปะ เอส แอล ได้เลยนะครับเพื่อนไปรอ B ที่เดิมนะครับเนี่ยยี่ห้าสามสิบแบบเพื่อนๆยี่ห้าสามศูนย์นะเพื่อนยี่ห้าสามศูนย์ B นะครับไปแปดร้อยแล้วเออไปคิดดูดิครับนั่งร้อยรองเท้าธรรมดาก็ยังมีเงินใช้นะแต่เมื่อกี้โดน เอส แอล อยู่นะ <laughs> เฉยหนึ่งพันจุดครับ สามสิบเอ็ด สามสิบสี่ B ได้แต่ว่า stop ต้องอยู่สามสิบเลยนะเพื่อนๆเข้าอีกไม้หนึ่งแล้วก็ตั้ง stop สามร้อยนะครับเล่นไม้เดียวพอเพื่อนที่โดน stop เลยผมทั้งสองไม้มาเป็นจุดที่เล่นได้เพื่อนๆศูนย์ห้านะครับ โอ้ย โอ้ยเทหนักเลยว่ะเก้าแปดเลยว่ะเพื่อน เพื่อนๆครับสู้มี เอส แอล นะเพื่อนๆแมนไม่ไหวน่าจะน่าจะไปกันหมดนะโอ้โหไม่ไหวว่ะเพื่อนไม่ไหวไม่ไหวก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ขอยอม วันนี้ขอยอมแพ้ครับ